ไก่ชนแต่ละสายพันธุ์ต้องคัดสรรเพื่อพัฒนา การเลี้ยงไก่พื้นเมืองถือเป็นวิถีชีวิตของคนไทยมาตั้งแต่ในอดีต ทำให้แต่ละท้องถิ่นก็มีไก่พื้นเมืองที่มีลักษณะเฉพาะเป็นของตนเอง ซึ่งนอกจากรูปลักษณ์ภายนอกที่เปลี่ยนแปลงให้เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมแล้ว ความเก่งกาจและรูปแบบของเชิงชนก็แตกต่างกันไปในแต่ละท้องถิ่นด้วย ซึ่งพอจำแนกแหล่งไก่ชนที่เป็นที่รู้จักและได้รับความนิยมได้ดังนี้ ไก่ชนอยุธยาถือเป็นแหล่งเพาะเลี้ยงไก่ชนที่มีชื่อเสียงมาตั้งแต่อดีต โดยเฉพาะแถวอำเภอบางไทรและอำเภอท่าเรือ เป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลาย ส่วนพื้นที่อื่นๆ ก็มีชาวบ้านเลี้ยงกระจัดกระจายครอบคลุมไปทั่วทั้งจังหวัด ซึ่งนักเล่นไก่ระดับเซียนส่วนใหญ่จะอยู่อำเภอบางปะหัน อำเภอมหาราช ดังนั้นไก่ชนจากสองอำเภอนี้จึงมีการพัฒนาสายพันธุ์มากกว่าที่อื่น เพื่อให้เป็นไก่เก่ง และเป็นการเลี้ยงออกชนโดยเฉพาะ ไก่อยุธยาที่เป็นแหล่งดั้งเดิมปัจจุบันหาได้ค่อนข้างยาก เนื่องจากมีการผสมข้ามสายพันธุ์กันไปมาอย่างต่อเนื่อง เพราะสายพันธุ์พื้นเพดั้งเดิมของไก่อยุธยา ไม่ใช่ไก่เชิงเทียบเท่าระดับไก่ตาด หรือมีเพลงตีปราดเปรียวว่องไวใส่แบบไม่ยั้งเหมือนไก่ทางภาคเหนือ แต่ไก่อยุธยาเป็นไก่ตั้งถนัดโจ้ตี เป็นไก่ที่ตีลำหนักเป็นธรรมชาติ ถ้าตีเข้าเป้าจังๆ ไม่กี่ทีมีโอกาสได้เสียทันที